สวัสดีครับ พบกับความรู้ในเรื่องกฎหมายใหม่ๆกับทานิพงศ์ ครับเราจะมาพูดกันในเรื่องวันนี้ก็คือเรื่องของเขตอำนาจศาลครับ ซึ่งเขตอำนาจศาลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าเขตอำนาจศาลเนี่ยก็คือ อำนาจของศาลต่างๆที่มีอำนาจในการพิจารณาคดี ว่าคดีไหนเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจของศาลนั้นๆครับ ซึ่งถ้าศาลไหนเนี่ยมีอำนาจที่จะฟ้องคดี หรือว่ามีเหตุที่เป็นเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์เกิดขึ้นเนี่ยครับเกิดขึ้นที่ไหนตามหลักครับเราก็ต้องไปฟ้องหรือว่ายื่นคำฟ้องต่อศาลเนี่ยที่ศาลศาลนั้นครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับซึ่งถ้าเกิดว่าเริ่มต้นหรือว่าตั้งเรื่องเนี่ยเราฟ้องคดีดำเนินคดีผิดเขตอำนาจศาล ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย เป็นอย่างมากครับตรงนี้ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องเขตอำนาจศาลครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญครับตรงนี้เมื่อเรา พูดถึงเบื้องต้นในเรื่องของเขตอำนาจศาลครับซึ่งคดีที่ขึ้นสู่ศาลนะครับก็จะมีคดีอยู่หลายประเภทครับแต่เราจะมาพูดถึงประเภทแรกก่อนเลยก็คือเป็นคดีแพ่ง ซึ่งคดีแพ่งครับถือว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นคดีที่ นำมาขึ้นสู่ศาลครับ เป็นจำนวนมากที่สุดเลย ซึ่งคดีแพ่งก็คือเป็นคดีที่โต้แย้งกันทางแพ่งก็คืออย่างพวกเรื่องของสัญญา ในการสัญญากู้ยืมเงินสัญญาว่าจ้างก็คือผิดในเรื่องของเงินทองทองครับเราแบบว่าไปทำสัญญาจ้างแล้วเขาผิดสัญญาไม่ยอมชำระเงินให้กับเราไม่ยอมที่จะส่งมอบทรัพย์สินให้กับเราประมาณนี้ครับก็เป็นในเรื่องของทางแพ่งหรือว่าในเรื่องของทางละเมิดขับรถชนกันเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย ก็เป็นในเรื่องของคดีแพ่ง ซึ่งคดีแพ่งครับเขตอำนาจศาลครับก็ มีกำหนดไว้เลยครับก็คือสามารถที่จะยื่นคำฟ้องคดีแพ่งเนี่ยต่อศาลที่มูลคดีเกิดหรือต่อศาลที่ภูมิลำเนาของจำเลยครับ ซึ่งมูลคดีก็คือสถานที่อันเป็นเหตุที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธิ์ครับ ก็คือว่าถ้าเหตุแห่งการโต้แย้งสิทธิ์ เหตุแห่งการละเมิดเกิดขึ้นที่ไหนตรงนั้นแหละครับคือที่ที่มูลคดีเกิด อย่างสมมติว่าเราไปทำสัญญาครับในสัญญาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัญญากู้ยืมเงินสัญญาว่าจ้างหรือว่าสัญญาเช่าสัญญาซื้อรถต่างๆเนี่ย ในหัวครับจะมีกำหนดเลยว่าวันที่แล้วก็ระบุสถานที่ว่าสัญญาเนี่ยทำขึ้นที่ไหน สมมติว่าถ้าสัญญาทำขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี เราก็เมื่อมีเหตุที่จะพิพาทเกิดขึ้นเราก็ไปฟ้องที่ ศาลที่อยู่ในเขตจังหวัดของนนทบุรีครับซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่ว่าถ้าคดีนั้น มีทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน บาทยกตัวอย่างครับว่าสัญญากู้ยืมเงินกันเนี่ยเรากู้ยืมเงินกันเกินไม่เกิน สามแสน บาทถ้ามีเหตุเกี่ยวกับผิดสัญญาเกิดขึ้นเราก็ไปฟ้องที่ศาลแขวงนนทบุรีแต่ถ้าทุนทรัพย์มันมันเกิน สามแสน ก็ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรีประมาณนี้ครับหรือว่ากรณีที่เป็นคดีละเมิดเกิดมีรถชนกันและเกิด เรียกร้องค่าเสียหายกันก็สถานที่ที่รถชนนะครับนั่นแหละครับก็คือสถานที่ที่เป็นมูลคดีเกิด เราก็สามารถที่จะเสนอคำฟ้องต่อศาลได้หรืออีกที่หนึ่งครับก็คือเป็นภูมิลำเนาของจำเลยก็คือว่าเปลี่ยนกับกันครับมาทำสัญญากู้สมมุติว่ากู้ที่สัญญาเนี่ยทำที่จังหวัดนนทบุรีแต่ว่าจำเลยเนี่ยมี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตัวของโจทก์เองเนี่ยบ้านละแวกอยู่แถวสมุทรสาครอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกไปฟ้องที่ศาลในท้องที่จังหวัดสมุทรสาครได้เพื่อสะดวกในการเดินทางการติดต่อสื่อสารกันการรวบรวมพยานหลักฐานครับตรงนี้มันก็เป็น อำนาจในการตัดสินใจเลือกว่าหนึ่งว่าเราจะฟ้องที่ที่มูลคดีเกิดหรือจะฟ้องที่ ภูมิลำเนาของจำเลยซึ่งเราก็ต้องเลือกดูความเหมาะสมครับว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรงนี้ครับก็คือในส่วนของคดีแพ่งแล้วก็จะมีอีกเพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือในส่วนของคดีที่พิพาทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ตรงนี้ก็คือว่าแนะนำครับก็คือว่าเมื่ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคือทรัพย์สินเนี่ยอย่างเช่นว่าที่ดินเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนถ้าพิพาท ตรงนั้นแน่นอนครับก็ต้องฟ้องที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่อย่างเช่นว่าในเรื่องของ การครอบครองปรปักษ์ประมาณนี้ครับหรือว่าการขอเปิดทางภาระจำยอมหรือว่าทางจำเป็นตรงนี้เราแน่นอนครับเราก็ต้องฟ้องที่ที่ดินนั้นผืนนั้นตั้งอยู่ในเขตศาลศาลนั้นครับเพื่อความสะดวกในการ เดินทางการดูที่ดินการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับมันก็ง่ายต่อคู่ความไม่ว่าจะศาลเองจะฝั่งโจทก์เองจำเลยเองครับเนี่ยครับก็คือเขตหน้าศาลในส่วนของ คดีแพ่งครับตรงนี้อันนี้คือเบื้องต้นคู่ก็คือเป็นคดีแพ่งครับแต่ว่าคดีแพ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ มีอีกคดีหนึ่งครับที่จะมีลักษณะคล้ายๆเป็นก็คือเป็นคดีแพ่งครับแต่ว่าเป็นคดีที่เพิ่มมาอีกสาขาหนึ่งก็คือเป็น คดีผู้บริโภคที่เราได้ยินกันนั่นคือคดีผู้บริโภคซึ่งคดีผู้บริโภคเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่ผู้ประกอบการครับดำเนินการที่มาดำเนินการธุรกิจต่างๆแล้วก็มีในฐานะประชาชนอย่างเราเนี่ยเป็นผู้ใช้บริการครับ ยกตัวอย่างง่ายเลยก็คือการเราไปซื้อรถ ไปทำสัญญาเช่าซื้อรถก็คือซื้อรถแล้วเราก็ไปผ่อนเป็นงวดงวดนะครับผ่อนกับไฟแนนซ์นั่นแหละครับก็คือคดีผู้บริโภคซึ่งเมื่อเกิดการพิพาทเกิดขึ้นก็คือผิดสัญญากันเกิดขึ้นเนี่ยอำนาจฟ้องเนี่ยครับก็คือถ้า เป็นตัวของผู้ ประกอบการครับก็คือบริษัทที่ขายรถให้เราเนี่ย เป็นผู้ฟ้องดำเนินการเนี่ยก็คือต้องฟ้องที่ ภูมิลำเนาของจำเลยเท่านั้นครับตรงนี้ก็คือย้ำครับว่าต้องฟ้องที่ภูมิลำเนาของตัวจำเลยเท่านั้นครับจะฟ้องที่มูลคดีเกิดไม่ได้แต่กลับกันครับถ้าเกิดว่าผู้บริโภค จะฟ้องผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเรียกฟ้องที่คดีที่มูลคดีเกิดหรือฟ้อง คดีที่เป็นภูมิลำเนาของตัวผู้ประกอบการก็ได้ครับตรงนี้คือความพิเศษของคดีผู้บริโภคครับตรงนี้อันนั้นก็เป็นส่วนของคดีแพ่งครับต่อมาครับเรามาดูคดีที่ลักษณะจะคล้ายๆคดีแพ่งแต่ว่าก็จะมีความพิเศษขึ้นมาครับก็คือ กรณีเกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวก็คือเกี่ยวกับการฟ้องเรียกร้องค่า ดูแลบุตรนะครับหรือว่าปัจจุบันเลยก็คือฟ้องเกี่ยวกับ เหตุในเรื่องของการหย่าครับซึ่งเหตุหย่าเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดว่า สามีภรรยากันเนี่ยตกลงยินยอมกันจูงมือกันเหมือนกับตอนที่ไปจดทะเบียนสมรสครับก็คือไปยินยอมหย่ากันต่อหน้านายทะเบียนครับ แล้ว ก็แยกย้ายกันอันนี้ก็คือปกติครับไม่มีปัญหาแต่ถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอมที่จะหย่าตรงนี้ครับก็คือ ต้องดำเนินการฟ้องต่อศาลซึ่งศาลที่มีเขตอำนาจในการรับเรื่องในคดีฟ้องหย่าครับก็คือศาลที่มูลคดีเกิด ซึ่งศาลมูลคดีเกิดก็คือว่าสมมติเหตุหย่าเกิดขึ้นที่ไหนก็ต้องไปเสนอต่อศาลนั้นครับไม่ใช่ไป ยื่นฟ้องต่อศาลที่เราไปจดทะเบียนสมรสบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการฟ้องหย่าเนี่ยก็สามารถฟ้องที่ ศาลที่อยู่ในท้องที่ที่เราเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสซึ่งไม่ใช่ครับตรงนี้ก็คือฟ้องหย่าเนี่ยก็คือถ้าเหตุหย่าเนี่ยก็คือมูลคดีเหตุหย่าเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนเราก็ต้องไปฟ้องที่ศาลที่มูลคดีที่เหตุหย่าเกิดขึ้นที่ศาลนั้นครับผมตรงนี้อันนี้คือในเรื่องของเหตุหย่าถ้าเราพูดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีแพ่งหรือคดีที่สาขาเพิ่มขึ้นมาอย่างคดีผู้บริโภคแล้วก็คดีเกี่ยวกับครอบครัวมาแล้วเบื้องต้นครับว่าเขตอำนาจศาลเนี่ยคือศาลในท้องที่อะไรบ้าง ต่อมาก็คือที่จะควบคู่กันเลยครับกับคดีแพ่งเนี่ยที่เราชอบพูดติดปากกันก็คือในส่วนของคดีอาญาครับคดีอาญาเนี่ยก็คือเป็นคดีที่ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะสร้างความ ความ วิตกกังวลต่อคนรอบข้างครับก็คือมันมันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนครับก็คือนึกภาพง่ายๆครับว่าถ้าคดีอาญาเกิดขึ้นเนี่ย มีเหตุลักทรัพย์ในหมู่บ้านที่เราอยู่หรือข้างบ้านเราหรือว่ามีเหตุ ฆ่ากันตายเนี่ยครับไม่ว่าอยู่อีกคนละจังหวัดแต่พอเราเห็นข่าวเนี่ยมันก็เกิดความสลดใจครับตรงนี้คดีอาญาเนี่ยซึ่งคดีอาญาครับก็มีเขตอำนาจศาลจริงๆเนี่ย ทุกศาลครับหรือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีอำนาจทำการสอบสวนเมื่อเหตุเกิดขึ้นเนี่ยทั่วราชอาณาจักร แต่ว่าทางที่ดีครับถ้าเหตุเกิดขึ้นที่ไหนแน่นอนครับอันนี้ทุกคนเข้าใจเลยก็คือต้องฟ้องเขตอำนาจของศาลศาลนั้นพนักงานตำรวจในท้องที่นั้นก็มีอำนาจทำการสอบสวน อย่างเช่นว่าสมมติถ้าเหตุ เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีตรงนี้ครับพนักงานสอบสวน ของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยแต่ละท้องที่แต่ละอำเภอเนี่ย ก็มีสิทธิ์ทำการสอบสวนเช่นอยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุรีตำบลท่าทรายเนี่ยครับ ตำรวจท้องที่ของนนทบุรีของท่าทรายก็มีอำนาจทำการสอบสวน ซึ่ง ตรงนี้ครับก็คือเขตอำนาจศาลอาญาอยากจะพิเศษตรงที่ว่าเมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ยทำการสอบสวน ก็จะส่งเรื่องให้กับพนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องก็คือมันจะเหตุเกิดที่ไหนแน่นอนครับเขตอำนาจศาลก็ต้อง เกิดขึ้นที่นั่นเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับในคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นอาวุธ อุปกรณ์ที่ตัวฝั่งของจำเลยใช้หรือว่าต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ต้องรวบรวมให้อย่างเร็วซึ่งมันอาจเสียหายได้ครับตรงนี้ก็คือคดีอาญาเนี่ยก็คือท้องที่เหตุเกิดที่ไหน อำนาจศาลก็ คือที่นั่นครับแล้วก็เพิ่มเติมครับคดีอาญาก็คือ จะมีศาลแขวงกับศาลจังหวัดอีก ซึ่งคดีแพ่งเนี่ยเราดูแล้วว่าก็คือเรื่องของทุนทรัพย์ถ้าไม่เกิน สามแสน ก็ฟ้องต่อศาลแขวงถ้าเกิน สามแสน ก็ฟ้องต่อศาลจังหวัดครับอันนี้คือ คดีแพ่งแต่คดีอาญาครับจะเป็นกำหนดโทษแทนครับซึ่งคดีอาญาครับถ้าเป็นคดีอาญาที่กำหนดโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ตรงนี้ครับก็คือให้ฟ้องต่อศาลแขวงแต่ถ้าคดีอาญา อัตราความผิดไหนเนี่ยซึ่งมีโทษจำคุกเกินสามปีหรือปรับเกิน หกหมื่น บาทครับก็ ศาลที่มีอำนาจก็คือเป็นศาลจังหวัดหรือศาลอาญาครับตรงนี้ครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นครับในเขตอำนาจศาลในการยื่นฟ้องครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นขั้นตอนแรกในการดำเนินคดีในการใช้สิทธิ์ทางศาลครับซึ่งถ้าเราฟ้องผิดศาลนะก็เหมือนการติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิดนะครับมันก็คือผิดไปทั้ง ทั้งทั้งหมดนะครับใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฟ้องถูกศาลเนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับตรงนี้ก็อยากจะ ฝากไว้ดูละเอียดกันด้วยครับในเรื่องของเขตอำนาจศาลครับครับทั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับและพบกับความรู้ในเรื่องกฎหมายในคลิปหน้า ผมธนพงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ